เสียงเฮดังสนั่นทั้งประเทศในค่ำคืนที่แฟนกีฬาชาวไทยไม่มีวันลืม เมื่อภาพของสาวไทยในสนามวอลเลย์บอลกลายเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ตราตรึงหัวใจ จากจังหวะที่ทุกอย่างเหมือนจะพังทลาย กลับกลายเป็นการลุกขึ้นสู้ที่ยิ่งใหญ่และงดงามที่สุดอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กีฬาไทย เกมที่เริ่มต้นด้วยความกดดันเกมที่คู่แข่งอย่างเวียดนามส่งเสียงเชียร์ดังกระหึ่ม แต่สุดท้ายคือเกมที่ชื่อของประเทศไทยถูกจารึกไว้ในฐานะแชมป์ซีเกมเป็นสมัยที่ สิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่ขณะที่เวียดนามยังคงต้องรอคอยแชมป์ต่อไป เส้นทางของแมตช์นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่ชัยชนะที่ได้มาแบบสบายๆ แต่มันคือชัยชนะจากหัวใจจากศรัทธาและจากพลังใจที่ไม่ยอมแพ้ของนักกีฬาหญิงไทยทุกคน ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกมแรงกดดันก็ถาโถมใส่ฝั่งไทยทันที เวียดนามเปิดเกมอย่างดุดันใช้พลังของผู้เล่นตัวสูงเกมรุกที่หนักหน่วงและเสียงเชียร์เจ้าบ้านที่กดดันทุกแต้ม สาวไทยดูเหมือนจะยังตั้งหลักไม่ทัน การรับเสิร์ฟเริ่มมีปัญหาเกมบล็อกยังไม่แน่นและแต้มสำคัญหลายครั้งหลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย เซตแรกและเซตต่อมาเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลไทยแทบกลั้นหายใจ หลายคนเริ่มรู้สึกหวั่นใจหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าความฝันแชมป์จะหลุดลอยหรือไม่ แต่ในความมืดมนของเกมนั่นเองที่หัวใจของทีมชาติไทยเริ่มเปล่งประกาย นักกีฬาทุกคนไม่แสดงอาการท้อถอย ไม่มีสายตาที่บอกว่ายอมแพ้ มีเพียงแววตาที่แน่วแน่และการสื่อสารกันในสนามที่ชัดเจนขึ้น ทุกแต้มที่เสียไปกลายเป็นบทเรียน ทุกเสียงเชียร์ของเวียดนามกลับกลายเป็นแรงกระตุ้นให้สาวไทยฮึดสู้มากกว่าเดิม เกมรับเริ่มกลับมาเข้าที่การขยับตำแหน่งเริ่มแม่นยำการอ่านเกมเริ่มเฉียบคมและที่สำคัญคือหัวใจของทีมเริ่มรวมเป็นหนึ่งเดียว จังหวะสำคัญเริ่มปรากฏในช่วงที่ไทยตามหลัง ทุกครั้งที่เวียดนามคิดว่าจะปิดเกมได้ สาวไทยกลับลุกขึ้นมาทำแต้มสำคัญได้เสมอ ลูกตบจากแดนหลังที่เฉียบขาดการบล็อกที่อ่านทางถูกต้องและการเล่นลูกแก้ไขสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยไหวพริบ สิ่งเหล่านี้ค่อยๆบั่นทอนความมั่นใจของเวียดนามและเติมไฟให้ฝั่งไทยอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเกมเข้าสู่ช่วงพลิกผันบรรยากาศในสนามเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เสียงเชียร์ของแฟนบอลไทยเริ่มดังขึ้น แม้จะเป็นรองในจำนวนแต่พลังใจกลับไม่เป็นรองใครนักกีฬาสาวไทยเริ่มยิ้มเริ่มส่งเสียงกระตุ้นกันเองในสนาม ภาพของทีมที่ไม่ยอมแพ้ปรากฏชัดในทุกจังหวะการเล่น จากทีมที่ถูกกดดันกลายเป็นทีมที่กดดันคู่แข่งแทน การแซงกลับมาในแมตช์นี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของเทคนิค แต่เป็นเรื่องของหัวใจและวินัย เกมรุกของไทยเริ่มหลากหลายมากขึ้น การเซตบอลแม่นยำขึ้นทำให้ตัวตบมีทางเลือกมากขึ้นเวียดนามเริ่มจับทางไม่ทันความผิดพลาดเริ่มเกิดขึ้นจากฝั่งคู่แข่ง และทุกความผิดพลาดนั้นถูกเปลี่ยนเป็นแต้มสำคัญของไทยอย่างไม่ลังเล ช่วงแต้มต่อแต้มในเซตตัดสินคือช่วงเวลาที่หัวใจของแฟนบอลแทบหยุดเต้น ทุกลูกเสิร์ฟมีความหมายทุกการรับบอลคือความหวังเสียงในสนามเงียบลงเป็นช่วงๆก่อนจะระเบิดเสียงเฮเมื่อไทยทำแต้มได้ แต่ละแต้มเหมือนการต่อสู้ครั้งสุดท้าย และสาวไทยก็สู้จนหยดสุดท้ายจริงๆ เมื่อแต้มสุดท้ายเกิดขึ้นภาพที่ปรากฏคือภาพของนักกีฬาหญิงไทยที่ทรุดตัวลงด้วยน้ำตาแห่งความดีใจบางคนกอดกันบางคนร้องไห้บางคนชูมือขึ้นฟ้านั่นคือภาพของความสำเร็จที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อ การฝึกซ้อมอันยาวนานและความกดดันมหาศาลชัยชนะเหนือเวียดนามในเกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนาม แต่คือชัยชนะของจิตใจ เสียงเฮดังสนั่นทั้งประเทศในค่ำคืนที่แฟนกีฬาชาวไทยไม่มีวันลืม เมื่อภาพของสาวไทยในสนามวอลเลย์บอลกลายเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ตราตรึงหัวใจ จากจังหวะที่ทุกอย่างเหมือนจะพังทลายกลับกลายเป็นการลุกขึ้นสู้ที่ยิ่งใหญ่และงดงามที่สุดอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กีฬาไทย เกมที่เริ่มต้นด้วยความกดดันเกมที่คู่แข่งอย่างเวียดนามส่งเสียงเชียร์ดังกระหึ่ม แต่สุดท้ายคือเกมที่ชื่อของประเทศไทยถูกจารึกไว้ในฐานะแชมป์ซีเกมเป็นสมัยที่ สิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่ขณะที่เวียดนามยังคงต้องรอคอยแชมป์ต่อไปเส้นทางของแมตช์นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่ชัยชนะที่ได้มาแบบสบายๆ แต่มันคือชัยชนะจากหัวใจจากศรัทธาและจากพลังใจที่ไม่ยอมแพ้ของนักกีฬาหญิงไทยทุกคน ตั้งแต่เสียง